ฟังคลิปย้อนหลังกับรายการก๊อกก๊อกก๊อก ขอขอบคุณผู้สนับสนุนรายการคอลลาเจนเปปไทด์บำรุงกระดูกและผิวพรรณให้ดียิ่งขึ้นนำเข้าจากญี่ปุ่น ร้อยเปอร์เซ็นต์ จากปลา ความเชื่อสยอง เป็นความเชื่อของลัทธิลัทธิหนึ่งที่เราไม่พูดนะว่าเป็นลัทธิอะไรเนาะ
ค่ะ ใช่พี่ขอขอเลี่ยงละกันเพราะว่ามันอาจจะเป็นเหมือน
โอเค
ยังไงอะ ถ้าเกิดหนูพูดไปเดี๋ยวมันจะไป
กระทบ
มีผลกระทบกับอ่าองค์กรใดองค์กรหนึ่งเนี้ยมันทำให้เสื่อมเสียเนาะเพราะว่าไอ้ลัทธิเนี้ยมันก็มีคนนับถืออยู่
ดี อืม
อยู่อยู่เยอะเหมือนกันพี่หนูก็ขอแบบว่าอ่าหลีกเลี่ยงไป
โอเคได้ฮะ
ค่ะ
เรื่องราวเป็นยังไงน้องเอลี่ เชิญเลยฮะ
ค่ะก่อนอื่นก็ต้องกราบสวัสดีพี่เป้พี่แอดมินเป็ดแล้วก็ท่านผู้ฟังใน live streaming สดแล้วก็ย้อนหลังทุกท่านนะคะคือสำหรับเรื่องเนี้ยเอต้องใช้ว่าเป็นเรื่องแปลกแล้วก็เป็นประสบการณ์ร่วมด้วยเอมีส่วนร่วมนิดหน่อย คือเรื่องนี้นะคะมันมันมันเริ่มต้นตรงที่ว่าน้องหนูเนี่ยค่ะคือขอเล่าเป็นจริตและเป็นอารมณ์ของตัวเองเลยเนาะพี่เป้เนาะมันจะได้แบบได้ feeling นิดนึง
เออเออ ดีดี
ก็คือน้องหนูเนี่ยค่ะ นางดัดจริตอ่านใช้คำนี้เลยนางดัดจริตไปเหมือนแบบว่ายังไงอะไปเช่าคอนโดอ่าไปเช่าคอนโดอยู่แถวถนนซงซานละกันพี่ หนูขอเอ่ยเป็นบริเวณกว้างเนาะเพราะว่าหนูไม่อยากเอ่ยชื่อแบบเป็นจุดเป็นอะไรเงี้ยเดี๋ยวเขาจะแบบรู้แล้วก็จะเสื่อมเสียไปด้วยครับพี่ก็คืออ่าไปเช่าอีคอนโดเนี่ยค่ะอยู่แถวซงซานหนูด้วยความที่แบบว่าเออเป็นห่วงน้องมันอยู่คอนโดคนเดียวอะไรอย่างเงี้ย
อืม
แล้วแบบด้วยอารมณ์ของนางกระเทยมันก็ยิ่งแบบว่าอืมตรงๆเลยเนาะคือแบบล้านๆอยู่กลัวคนจะไปฆ่ามันอะไรอย่างเงี้ยเออหมกปงหมกป่าหนูก็ด้วยความที่แบบว่าเออเป็นพี่อะไรเงี้ยห่วงน้องก็ไปดูแลอะไรเงี้ยก็โทรหามันว่าเออเนี่ยอีต้อมเดี๋ยวกูจะไปหามึงนะวันเนี้ยอะไรเงี้ยเออมึงก็รบกวน
อืมอืม
แชร์ location มาให้กูด้วยเดี๋ยวกูจะได้รีบไปอะไรเงี้ยนางก็คือแบบอ่ะแชร์ location มาพอหนูมาถึงปุ๊บก็เหมือนแบบอารมณ์เหมือนนางแบบว่า ทักไม่โทรไปแล้วก็ไม่รับไม่ตอบอะไรเงี้ยพี่ก็ปล่อยให้หนูยืนงงยืนเอ่ออยู่ตรงที่ลานจอดรถนะคะ
อืม ครับ
จนกระทั่งแบบว่าหนูโทรไปสาย อ่ารอบที่สิบนางถึงจะรับสายหนูถามอีต้อมทำอะไรอยู่อารมณ์เหมือนคล้ายๆแบบว่าเหมือนมีผู้ชายเพิ่งจะออกจากห้องไปสักพักหนึ่งไงหนูก็ไม่ได้ด่าอะไรหนูก็บอกให้มันอ่ะรีบลงมารับเสด็จหนู
<chuckles>
ด่วนเดี๋ยวนี้เพราะว่าหนู
เออ
ยืนจนแบบว่า กลีบแข็งไปหมดแล้วพี่เข้าใจอารมณ์ไหมคะนะเวลานั้นมันหนาวมากหนูก็คืออ่ะรอนางก็ลงมารับหนู
ครับ เออเออ
ก็ปรากฏว่าอ่ะนางอยู่ห้องนี้ห้องนี้เบอร์นี้อะไรเงี้ยชั้นที่ยี่สิบอ่ะก็ขึ้นไปปุ๊บ และ พี่เป้คือแบบว่าคอนโดหรูหราหมาเห่ามากค่ะ
อืม ครับ
ไปถึงคือหน้าห้องมันปุ๊บมีปัญหาอยู่จุดเดียวคืออะไรรู้ไหมคะพี่
คือ
มันคือที่รูดคีย์การ์ดคือหนูงงมากเลย
เออ ๆ
ว่ามันขโมยห้องเขาอยู่หรือว่ามันเช่าห้องเขาอยู่
อืม
หนูงงหนูแปลกใจตรงนี้พี่คืออารมณ์นางรูดนานมากถามอีต้อมถ้ามันมีปัญหาอย่างเงี้ยมึงลงไปปรึกษาหรือว่าไปอะไรกับนิติไหมล่ะ
เออ
คือเขาจะได้มาช่วยแก้ไขนะจุดนี้ก็คุยกันไปบาบาบาพี่สักพักหนึ่งมันหันมาบอกกับหนูบอกว่าอีเจ๊อย่าเสือกสารแหน่ไปยืนขวางหน้าห้องเขาหนูก็บอกอ้าวมีอะไรอ่ะมึงไม่ให้กูยืนตรงเนี้ย
อ้าว เออ
มึงให้กูไปยืนบนฟ้าเพดานหรือไงชิบหายหน้ากูไม่เหมือนจิ้งจกนะหนูว่าเงี้ย
<chuckles> อืม
เออมันก็บอกเอออีเจ๊มันก็เหยียบเหยียบมาหน่อยอีหายไปขวางหน้าห้องเขาอ่ะหนูก็ขยับให้มันนะพี่
เออ
อีนี่ก็รูดคีย์การ์ดนานมากไม่ติดสักทีพี่หนูก็บอกว่าทุบไหมล่ะมึงถ้ามีปัญหาขนาดนี้ทุบไหมล่ะถ้าเกิดนิติเขาไม่มาแก้ไขให้มึงอ่ะเนี้ยพี่ก็ยืนทะเลาะกันไปแบบสักพักหนึ่งเลยพี่ประมาณสองถึงสามนาทีได้
ครับ อืมๆ เออ
คราวนี้หนูได้ยินเสียงแว่วออกมาจากห้องตรงข้ามที่อยู่ด้านหน้าห้องมันนะพี่
ครับ
เป็นเสียงอารมณ์คล้ายๆกับคนสวดมนต์ฮึมฮัมฮึมฮัมในลำคอพี่ดังออกมาจากห้องหนูว่าด้วยความที่ว่าหนูเป็นคนปากหมาเนาะพูดตรงๆเลยพี่เป้
อืมๆ ครับ
หนูหันไปทักเสียงเยี่ยอะไรอ่ะ
<chuckles>
อีต้อม
เออ
อีต้อมเขาสะดุ้งสุดตัวเลยพี่และจังหวะเดียวกับคีย์การ์ดรูดได้ค่ะพี่ดังติ๊ดติ๊ดติ๊ดอีนี่เขาก็ชากมือหนูเข้าไปในห้องบอกอีเจ๊อีปากหมาอีปากสุนัขมึงอีหลอกดูกมึงได้ยินเสียงอะไรมึงไม่จำเป็นต้องทักก็ได้ไหมอะไรเงี้ย
เออ เออๆๆ ครับ
แล้วนางก็ทำแบบท่าทางเหมือนแบบว่าเอามือมาไว้ที่อกเหมือนตกใจอะไรสักสักอย่างอย่างพี่แต่ว่าไม่สามารถที่จะพูดกับหนูได้อะ
ครับ
หนูก็บอกอีต้อมมันมีอะไรมึงควรบอกกูนะอีหลอกลูกไม่ควรแบบมาปล่อยค้างคาไว้อย่างนี้นะอีห่าฟาดหนูว่าอย่างเงี้ย
อื้อฮือ เออ
อืมเกิดมีอะไรขึ้นมาเกิดเขาฆาตกรตกรรมอะไรมึงเนี้ยกูช่วยเหลือไม่ได้นะอีห่ามาอยู่บ้านเขาเมืองเขาอะไรอย่างเงี้ยนางก็บอกเอออีเจ๊ตอนเนี้ยไปช่วยกู
ครับ
live streaming เกมก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยว่ากัน
อืม
หนูก็คือนั่ง live streaming เกมกันไปจนถึงเที่ยงคืนค่อนคืนจนจะถึงตีหนึ่งพี่
ครับ
ก็ live streaming กันจบแล้วจังหวะนั้นก็คือแบบว่าแฟนนางก็โทรมาแฟนนางก็โทรมาด้วยอารมณ์เหมือนแบบคิดถึงนางก็ไปคุยกันตรงหน้านอกระเบียงนอกคอนโดนู้นปล่อยให้หนูนั่งจ้องตาความเหงาอยู่หน้าทีวีอะพี่ไอ้ระหว่างนั้นหนูก็ไม่มีอะไรทำหนูก็เลยอ่ะหยิบพวกวีซิงเอ่ยอะไรเอ่ยอย่างเงี้ยมาร้องเพลงมั่งบาบาบาร้องไปร้องมาพี่สักพักหนู
ครับ อืม
สาบานได้เลยพี่หนูได้ยินเสียงแว่วอ่ะคือให้พี่เป้จินตนาการภาพตามหนูนะแล้วก็ท่านผู้ฟังคือ ไอ earpod อะ ที่มันอุดเข้าไปอยู่ในรูหูหนูอะพี่คือมันจะไม่สามารถที่จะได้ยินเสียงรอบนอกได้เลยพี่เพราะว่ามันเป็นเสียงสเตอริโอ
เออ
surround อะพี่เข้าใจอารมณ์ไหมคะแล้วมันจะแบบมีเบสแน่นๆตึบตึบตึบอยู่ในรูหูหนูอย่างเงี้ยพี่
อืมครับ อืม
หนูก็คือฟังเพลงจะคันหงคันหูไปคันหูไม่รู้เป็นอะไรอะไรอย่างเงี้ยพี่ก็ฟังไปเรื่อยเปื่อยแล้วก็มานั่งร้องเพลงในวีทรงวีซิงอะไรป่าผัวอะไรหนูก็ร้องไปแหกปากไปสักพักมันมีเสียง แทรกเข้ามาพี่เป็นภาษาจีนบอกห่าวทิง
เฮ้ย เห่าทิง
อืม
เออ
หนูก็งงพี่เอ้ยมันแปลว่าอะไรวะกูก็ยิ่งโง่ๆภาษาจีนอยู่ด้วยพี่
อือฮึ
หนูก็คืออ่ะ นั่งฟังไปเฮ้ยมันคือเสียงใครวะเสียงแทรกมาพี่หนูก็เอา earpod ออกจากหูแล้วก็ไปชะเง้อฟังว่าอีต้อมมันคุยกับใครเป็นภาษาจีนวะปรากฏว่ามันคุยกับแฟนมันเป็นเสียงผู้ชายพี่
เออ
แล้วก็พูดภาษาอังกฤษ S M I อะไรของมันไปพี่บาบาบาหนูก็คืออ้าวแล้วภาษาจีนเสียงผู้หญิงมาจากไหนวะ
โอ้
หนูก็เลยอ่ะ เอา AirPods อะอุดเข้าไปที่รูหูหนูเหมือนเดิมเนี่ยพี่
ครับ
ก็นั่งฟังเพลงนั่งร้องเพลงไปต่อคราวนี้มาอีกแล้วค่ะพี่ดังมาคราวนี้กระซิบใกล้รูหูหนูมากยิ่งขึ้นพี่บอกเห่าทิงอืมเห่าทิงอย่างเงี้ยหนูว่าเอ้ย
อืม
อะไรวะหนูก็ร้องแหกปากโวยวายเลยพี่อีต้อมเขาก็ตกใจพี่อีเจ๊อีชิบหายกูตกใจเกือบจะหน้าทิ่มตกคอนโดมึงเป็นอะไรจู่ๆก็แหกปากอีช่างฟาด
อืม
นางก็รีบวิ่งเข้ามาบอกมึงเป็นอะไรหนูบอกอีต้อมเห่าทิงแปลว่าอะไร
เออ
อีนี่เขาก็ไปหา search Google แดกวุ้นแปลภาษามาเลยพี่บอกเห่าทิงมันแปลว่าเออเพลงนี้เพราะจังไพเราะจังอะไรประมาณเนี้ยพี่
อืมเป็นคำชม
หนูก็ เออหนูก็เลยบอกเอ้ยแล้วมันคือเสียงใครวะเป็นเสียงอารมณ์คล้ายๆกับเหมือนแบบ
เออ
เป็นผู้หญิงแก่ๆอีต้อมเขาก็หน้าซีดเป็นส้นตีนแตกเลยพี่
อือฮึ
<laughs> ถ้าเกิดหนูพูดหยาบคายหยาบโลนไปก็ต้องกราบขออภัยพี่เป้แล้วก็ท่านผู้ฟังด้วยนะคะหนูอยากให้ได้แบบ
อือ ๆ ๆ เออ ๆเข้าใจ
อรรถรส feeling เนี่ยพี่เออ นางก็คือแบบนั่งหน้าซีดเลยพี่หนูก็คือแบบ อีต้อมมึงต้องบอกกูแล้วนะมึงเป็นอะไรบอกอีเจ๊ มึงรีบแต่งตัวอาบน้ำเลยเดี๋ยวไปบ้านมึงเดี๋ยวกูเล่าให้ฟังพี่แล้วตอนนั้นมันตีสี่จะตีห้าแล้วหนูก็เลยแยกย้ายไปอาบน้ำมันคนละห้องเนี่ยพี่พออาบน้ำเสร็จดีเขาก็รีบแบบว่าตาดีตาเลือกเลยพี่มาถึงเอาอีกแล้วค่ะคีย์การ์ดเป็นเหมือนเดิมอีกแล้วพี่ต้อเออพี่พี่เป้
อืม <chuckles> อืม ครับ
รูดไม่ได้ล็อกไม่ได้ ยืนงงเป็นไก่ตาแตกกันอยู่สองนางพี่สักพักหนึ่งอีต้อมเขาบอกว่าอีแก
อืม
มึงก็เบี่ยงมาทางซ้ายเดี๋ยวนี้เลยจู่ๆมันพูดตะโกนออกมาใส่หนูเงี้ยหนูก็ตกใจอ่ะพี่เป้เข้าใจอารมณ์ไหมคะ
ครับ ๆ
พี่นะเวลานั้นน่ะเราเจอเรื่องหลอนๆมาเงี้ยหนูก็ตกใจสะดุ้งคราวนี้หนูวิ่งสับตีนแตกไปที่หน้าลิฟต์บอกอีเจ๊อีช้างฟาดมึงไม่หลอกกูเลยอีห่า
เออ <chuckles>
มันก็วิ่งแหกปากวิ่งตามมาแล้วก็ กดลิฟต์ลงไปชั้นล่างพี่และยี่สิบชั้นคือสำหรับหนูนะเวลานั้นความกลัวคือมันนานมากพี่
เออ
กว่าจะวิ่งมาถึงอีตรงหน้าจุดที่ว่ามันเป็นลานจอดรถพี่ขึ้นไปหายใจแหกๆก็อยู่บนรถเฮ้ยมันคืออะไรกันแน่วะอะไรอย่างเงี้ยอีต้อมเขาก็นั่งหน้าซิดเลยพี่เอาเข่าขึ้นมาเกยแล้วก็มานั่งกอดเข่าถามอีต้อมมึงไหวไหมเนี่ยบอกไหวเจ๊ไปเลยรีบขับรถออกเดี๋ยวนี้ก็คืออ่ะ
อืม
ขับกันจนมาถึงบ้านเนี่ยค่ะระหว่างทางก็คือไม่พูดคุยไม่อะไรกันเลยเพราะว่ามันเหมือนเป็นอารมณ์เหมือนแบบ กลัวเราไม่รู้ไปเจออะไรมาเนี่ยพี่พอมาถึงบ้านที่ซิมเปยแล้วปุ๊บหนูก็บอกอีต้อมมึงต้องเล่าแล้วนะมึงเก็บกับกูตั้งแต่ที่ว่าเป่ยโถแล้วนะมึงไม่บอกกูอ่ะ
อืม
คือมันคืออะไรกันแน่คราวนั้นกูพยายามถามมึงที่บ่อน้ำพุร้อนมึงก็ไม่บอกกูนะบอกคราวนี้ถ้ามึงไม่บอกกูกูตีหน้าแหกนะอีต้อมกูบอกเลยกูเตือนแล้วนะ
เออ ครับ อืมครับ
อีต้อมเขาก็บอกอีเจ๊เออ กูเดี๋ยวกูขอนั่งสักพักสักห้านาทีนะแล้วกูจะไล่เรียงเรียบเรียงเรื่องเล่าให้มึงฟัง แล้วนางก็เล่านางบอกว่าเนี่ยอีเจ๊ตอนที่ว่ากูย้ายเข้ามาอยู่อาทิตย์แรกๆเลยอ่ะกูจะเห็น มีผู้หญิงแก่ๆคนหนึ่งอ่ะเขาจะลากเก้าอี้ไม้อ่ะมานั่งรอลูกสาวเขาอยู่ที่หน้าห้อง
เออ โอ้ย
กูด้วยความที่แบบว่าเออเห็นคนแก่อะไรเงี้ยกูคือทักทายหนีเห่าอะไรเงี้ยเออ
อืมอืม
ตามภาษาบาบาบาก็คุยกันจนกระทั่งสนิทกันมีอยู่วันหนึ่งเนี่ยกูก็ได้ซื้อแบบพวกแบรนด์พวกผลไม้เอ่ยอะไรเอ่ยมาฝากเขาเพราะว่ากูมีความรู้สึกว่า หน้าตาเขาซีดเซียวอ่ะเหมือนกับคนป่วยเหมือนป่วยเป็นโรคอะไรสักอย่างแต่กูก็ไม่กล้าถามไงจนกระทั่งมาถึงวันหนึ่งอ่ะกูเห็นว่าเขานั่งรอลูกเขานานมากจนดึกดื่นเลยกูก็เลยเชิญเขาอ่ะให้เข้ามานั่งในห้องกูก็คือคุยเล่นคุยอะไรกับเขาไปอย่างเงี้ยบาบาบามึง
อืม ครับ
จนกระทั่งเวลาผ่านไปอาทิตย์กว่าๆคุณยายหายไปโดยปริศนาเว้ย
อืม
กูก็พยายามถามอีลูกสาวเขาว่าคุณยายหายไปไหนคะอะไรเงี้ย กูได้คำตอบมาว่าคุณยายป่วยแค่นั้น
ครับ
แล้วกูก็พยายามถามลูกสาวมันอีกว่าเออเนี่ยคุณพี่คะคุณยายพักอยู่ที่โรงพยาบาลไหนแต่กูได้คำตอบจากสีหน้าท่าทางของสายตาของลูกสาวนางมาแทนค่ะคือนางมองค้อนแล้วก็เหมือนแบบอารมณ์เหมือนเบ้ปากใส่กูกูคิดในใจอู้อีชินีคลั่งอีนี่ต้องโดนกูกระแทกหน้านะก็คือประมาณเนี้ย
อืม
มันก็คืออ่ะก็ปล่อยเรื่องราวผ่านไปจนกระทั่งเข้าอาทิตย์ที่สามจะเข้าอาทิตย์ที่สามก็คือมี live streaming เกมอะไรอย่างเงี้ยกูก็ โทรหาอีอีเบลให้มาหากูอีเบลก็คือมา มาปุ๊บกูก็คือ ขออภัยครับพี่ ก็คือ live streaming เกมกันไปตามปกติอย่างเงี้ยปาบาบากัน ตามภาษากระเทยเนาะกูก็คือแบบอ่ะ
ครับ
ไม่ได้ใส่ใจอะไรตรงนั้นจุดนั้นไปแล้วแต่กูก็ยังมีความกังวลใจว่าเออคุณยายไปไหนอะไรเงี้ยเออกูอยากไปเยี่ยมคุณยายอะไรเงี้ย
อืม
แล้วกูก็ด้วยอารมณ์ณเวลานั้นนะมันดึกมากแล้วกูก็แบบว่าเออมีอารมณ์ที่แบบว่าหิวกูก็เลย เดินออกจากห้องเพื่อที่จะลงไปชั้นล่างสุดเพราะว่าชั้นล่างสุดมันจะมีอารมณ์คล้ายๆเหมือนเป็นตู้เซเว่นอะไรเงี้ยกูก็จะไปหาซื้อของกิน พอกูออกมาปุ๊บ กูเห็น ลูก
อืม
เออกูอะได้ยินเสียงอารมณ์คล้ายๆกับคนสวดมนต์ด้านในห้อง
อา
พักหนึ่งมันมีเสียงแก๊กแล้วก็ปรากฏตัวด้วยลูกสาวของคุณยายอะเดินออกมาแล้วก็ทำหน้างงๆใส่กูแล้วก็เดินหายเข้าไปในลิฟต์
ครับ อืม
สักพักหนึ่งออกมาพร้อมกับคนอีกประมาณสิบกว่าคน
โอ้โฮ
กูก็ไม่รู้ว่ามากันทำไมยกขโยงมาทำไม
ครับ
ใครเสียใครเป็นอะไรหรือเปล่ากูก็คิดอยู่เนาะด้วยความสารแหน่กูกูก็ยืนแอบมองอยู่อีตรงหน้าห้องนั่นน่ะนางก็เดินหายเข้าไปในห้องสักพักนึงมีเสียงสวดมนต์กระหึ่มโลกเลยค่ะกูงงไปหมดกูด้วยความสารแหน่กูก็เอาหูไปฟังไปแนบฟัง มึง
อืม
สวดมนต์ภาษาบ้าบออะไรก็ไม่รู้กูกลัวมากกูกลัวของเข้าตัวกูเลยไม่ฟังกูเลยรีบลงไปชั้นล่างเพื่อที่ไปเอาของกินอะไรเงี้ยกูก็ไปนั่งกินสักพักเลยมึงเชื่อไหมกลับมา
อเออ
กูยังได้ยินเสียงสวดมนต์อยู่เลยอีเอ
ครับ
มันว่าอย่างเงี้ยพี่พี่เป้หนูก็คือแบบมันคืออะไรวะมันประหลาดนะเว้ยแล้วนางก็บอกว่าเนี่ย
อืม ๆ
กูเข้ามา live streaming เกมสดสักพักหนึ่งคราวเนี้ยถึงตาอีเบลบ้างแหละอีเบลก็ออกลงไปซื้อของคราวเนี้ยอีเบลบอกว่ามันน่ะได้ยินเสียงอารมณ์คล้ายๆเหมือน มีเสียงผู้หญิงแก่ๆ
เออ
ร้องขอความช่วยเหลือมาจากห้องตรงข้าม มันก็เลยเอาหูไปฟังคราวเนี้ย เสียงนั้นน่ะมันกระแทกใส่หูมันอารมณ์คล้ายๆเหมือนกับว่าขอความช่วยเหลืออย่างเงี้ยอีเบลเขาก็ตกใจเขาก็รีบวิ่งกลับเข้ามาในห้องหมดอีต้อม
อืม
เสียงคนข้างห้องเป็นอะไรวะ อีต้อมก็คือเหมือนอารมณ์เหมือนออกไปแอบฟังเงี้ยเขาปรากฏว่า เงียบมีแต่ความว่างเปล่าไม่มีอะไรเลยแล้วก็ว่าอีเบลมึงต้องมีสตินะคะ
อืม ครับ
มึงอย่าบ้าไม่งั้นมึงมึงอย่าหลอนครับไม่งั้นมันจะบ้าจริงนะเบลก็คือแบบโอ้ยกูไม่ได้โกหกกูได้ยินอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้จริงๆพี่จนกระทั่งเวลาเลยผ่านไปเป็นเดือนเนี้ยค่ะที่ห้องชั้นล่างที่อยู่อยู่ใต้ห้องตรงข้ามกับห้องน้องต้อมเนี่ยค่ะ
ครับ
เขาโทรมาวีนบอกว่ามันมีน้ำซึมมาอีตรงฝ้าเพดานและกลิ่นเหม็นมากเขาบอกเนี้ยกลิ่นเหม็นมาก
เออ เออ
ลงไปแจ้งนิติบุกอ่านิติคอนโดแล้วอ่ะผู้ดูแลเนี่ยค่ะเขาก็เหมือนแบบว่า
ครับ อืมๆ
ไม่สนใจอ่ะพี่เป้เหมือนไม่สนใจไม่ใส่ใจอย่างเงี้ยจนกระทั่งแบบเวลามันเดินผ่านไปเขาเนี่ยนางขึ้นมาวีนหน้าห้องเลยบอกเนี่ยถ้าเกิดไม่
อืม
ไม่มาดูแลไม่มาแก้ไขนะฉันจะไปแจ้งพวกโปลิส ให้มาตรวจสอบให้มาอะไรอย่างเงี้ย
ครับ
ปรากฏว่านางก็ทนไม่ไหวก็ไปแจ้งพวกโปลิสพอโปลิสมาถึงปุ๊บอีพวกนิติก็ต้องยอมเพราะว่าอารมณ์เหมือนคล้ายๆนิติเนี่ยไปรับเงินไอ้ใต้ใต้โต๊ะอะค่ะพี่
อืม
เดี๋ยวหนูขอหลบแป๊บหนึ่งพี่เขาร้องเพลงเสียงดังมาก
อืม ๆ
ค่ะ
อา ครับ
ต่อเลยค่ะก็คืออ่าเขาเหมือนแบบว่า เหมือนรับเงินนะคะพี่รับเงินใต้โต๊ะจากพยาบาลคนนั้นน่ะว่าเออให้ ดูแลอีตรงส่วนนี้ส่วนนี้อย่าให้ใครมายุ่งมาอะไรเงี้ยด้วยความที่ว่ากฎหมายของไต้หวันเนี่ยค่ะมันรุนแรงมากเกี่ยวกับการรับเงินอะไรเงี้ยแล้วก็ไม่ทำหน้าที่ตามที่กำหนดไว้อะไรเงี้ยมันรุนแรงมากและเขาก็เลยต้องยอมเพื่อที่จะไปเปิดห้องให้ไอ้ก่อนที่จะเปิดเนี่ยค่ะทางนิติเนี่ยเขาก็ได้โทรไป
อืม
ขอไอ้พวกที่ว่าอ่า ไอ้เจ้าของห้องอะค่ะพยาบาลอะถามเขาว่า
ครับ
เออเนี่ยสามารถที่จะเปิดเข้าไปในห้องได้ไหมก็คือพยาบาลก็อนุญาตอย่างเงี้ยบอกอ่ะเปิดเข้าไปได้เลยค่ะอะไรประมาณนี้
อือ ๆ ๆ
ก็คือ พอเปิดได้แล้วปุ๊บก็คือนิติเนี่ยได้โทรกลับไปหาพยาบาลอีกรอบหนึ่งว่าอ่าเปิดห้องได้แล้วนะคะแต่สิ่งที่ได้ตอบมาจากพยาบาลคือโดนบล็อกเบอร์ค่ะ
เออ ครับ คือ เออ
บล็อกเบอร์ทิ้งแล้วก็คือหายไปจาก โลกหายไปจากมิติกาแล็กซี่นี้เลยอะค่ะพี่ไม่สามารถที่จะติดต่อได้เลยก็คืออ่ะงงงงกันไปอีกแต่สิ่งที่น่าตกใจที่สุดคือพี่พอเปิดประตูเข้าไป
<chuckles> อืมครับ อืม
อีต้อมบอกว่ามันตกใจแทบช็อกมันไม่เคยเห็นพิธีกรรมอะไรประหลาดอย่างนี้เลยพี่พี่เป้
เออ
มันเป็นอารมณ์คล้ายๆเหมือนกับหิ้งอ่ะพี่เป็นหิ้งสีดำที่ตั้งตั้งอยู่กลางห้องเลยพี่
อา ๆ
แล้วข้างบนก็มีคล้ายๆกับอารมณ์เหมือนแบบเป็นพวกเทพเจ้าพวกรูปปั้นอะไรที่มันประหลาดประหลาดอ่ะพี่อยู่เต็มหิ้งเลยพี่มีทั้งพระพุทธเอ่ยมีทั้งพระเยซูเอ่ยพี่ปะปนปนเปผสมอีโมซัวเหล่งกันอยู่นั้นพี่
อืม ครับ
แล้วก็ใช้อีด้ายสีขาวๆเนี่ยค่ะพี่อีฟันใหญ่ๆอ่ะพี่เคยเห็นพวกด้ายญี่ปุ่นได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะพี่
อา เออ ๆ
ที่มันทำจากฟางข้าวทำจากอะไรอย่างเงี้ยพี่
ครับ
สายระโยงระยางอยู่ทั่วเต็มห้องเลยพี่และสิ่งที่น่าตกใจอีกหนึ่งสิ่งคืออะไรรู้ไหมคะ
คือ คือ
คือศพคุณยายที่นอนขึ้นอืดอยู่กลางห้องอยู่บนโซฟาพี่แล้วเอาผ้าแพรปิดหน้าคุณยายไปแล้วก็เอาสำลีอุดจมูกอุดหูอ่ะอุดปากเนี่ยพี่แล้วน้ำเหลืองไหลย้อยเต็มไปหมดเลยพี่มีทั้งถังน้ำเอ่ยมีทั้งผ้าเอ่ยเนี่ยพี่ที่แบบเหมือนอารมณ์เอามาซับตัวคุณยายเนี่ยพี่และข้างๆที่น่ากลัวที่สุดก็คือ
โอ๊ยเฮ้ยบ้า เฮ้ย โอ๊ย โอ้โฮ
สายสลิงพวกสาย ฉีดฟอร์มาลีนอย่างเงี้ยพี่เข้าไปในตัวคุณยายอ่ะพี่คือแบบน่ากลัวมากอีต้องบอกน่ากลัวมากคือกูไม่สามารถที่จะอยู่ได้แล้วอีเจเอมันว่าอย่างเงี้ยหนูก็คืออืม
เออๆ อืม
จริงๆมึงไม่สมควรที่จะอยู่ต่อแล้วเพราะว่า กูไม่รู้ว่ามึงไปเจออะไร และอีกอย่างหนึ่งที่ทำให้หนูน่าตกใจพี่เป้จำได้ไหมคะช่วงตอนที่น้องตอนที่ว่าหนูออกจากห้องน้องแล้วน้องหันมาตะโกนใส่หน้าหนูบอกว่าอีเจ๊
ครับ เออ
มึงเบี่ยงไปทางซ้ายเดี๋ยวนี้
เออ ใช่
จังหวะนั้นนะคะ น้องบอกว่ามันเห็นอารมณ์คล้ายๆมือคนแก่เหี่ยวเหี่ยวแห้งๆลอดออกมาจากซอกประตูแล้วกำลังจะคว้ามาที่หัวไหล่หนูอะพี่เป้
เออ เออ อื ม ครับ
และน้องมันตกใจ อีเจ๊มึงเบี่ยงมาทางซ้ายเดี๋ยวนี้เท่านั้นแล้ววิ่งสับตีนแตกกันเลยพี่
ครับ
และมันมาบอกกับหนูอีกทีหนึ่งอีเจ๊ ก่อนที่มึงจะเข้าห้องกูอ่ะมึงบอกว่ามึงได้ยินเสียงสวดมนต์ใช่ไหม
เออ
กูจะบอกอะไรให้มึงฟังนะ ว่าหน้าห้องกูไม่มีคนอยู่มาเป็นอาทิตย์กว่าๆแล้วอีผาย
โอ้โฮแล้วเสียง แล้วเสียงมาจากไหนเออ
มึงไปได้ยินเสียงสวดมนต์จากที่ไหน พี่หนูหน้าซีดเป็นส้นตีนแตกเลยค่ะ
<chuckles>
คือมันคืออะไรกันแน่วะ
ครับ
มันคืออะไรนี่กระเทยมาเจออะไรอีกแล้วเนี่ยพี่
อืม ๆ
แล้วก็มารู้ว่าอ๋อ ไอการที่ว่าเขาไปทำพิธีอะไรบาบาบาเนี่ยมันเป็นความเชื่อของลัทธิลัทธิหนึ่งละกันเนาะพี่เนาะ
ครับ
ซึ่งชาวชาวญี่ปุ่นเนี่ยเขาสั่งห้ามว่าลัทธิเนี้ยเป็นลัทธิอันตรายเพราะว่าเขาก่อการร้ายอะไรบาบาบากันมาเยอะแล้วอ่ะพี่แล้วก็คือแบบว่าพิธีกรรมเขาก็เหมือนแบบว่าเหมือนอารมณ์แบบว่าสวดมนต์นะพี่แล้วก็เหมือนแบบแผ่
เออ อืม
แผ่อำนาจรังสีอะไรจากฝ่ามือเขาเนี่ยพี่เพื่อที่ไปให้คนป่วยเพื่อให้เขาหายป่วยอะไรเงี้ยเนาะพี่เนาะ
ครับ เออๆ
แล้วก็เหมือนแบบว่าพอคนตายไปแล้วเนี้ยก็เหมือนให้รอสักเจ็ดวันเขาก็จะสวดมนต์บาบาบากันถ้าเกิดฟื้นก็คือดีถ้าเกิดไม่ฟื้นก็คือตายแล้วค่อยเอาไปทำพิธีเนี้ยพี่
อื ม ครับ
อารมณ์ประมาณเนี้ยหนูก็คือแบบ มันคือความเชื่ออะไรอ่ะฉันอยู่ในหลักพระพุทธศาสนาตรรกะความเป็นจริงคือ ทุกขังอนิจจังอนัตตาเขาก็บ่งบอกไปแล้วว่ามันมันไม่เที่ยงอ่ะ
ครับ
แต่เขาเอาตรรกะอะไรมาคิดกันว่ากำหนดว่าสิ่งปาฏิหาริย์เนี้ยมันจะกลับมามีจริงซึ่ง
อืม
ศาสนาไหนเขาก็สอนมาอยู่แล้วว่า ความตายมันมันมันเป็นสิ่งที่ไม่เที่ยงจริงอ่ะมันไม่มีความที่แบบว่า
ครับ
ยั่งยืนที่จะมีสิ่งใดที่แบบว่า จะ ปาฏิหาริย์และกลับมาฟื้นได้อีกอะไรเงี้ยพี่คือหนูงงไปหมดและสิ่งที่น่าสลดใจคือคุณเป็นยันพยาบาลอ่ะคุณมีภูมิฐานคุณมีความรู้ที่ดีเกี่ยวกับหลักวิทยาศาสตร์ทำไมคุณถึงไม่เอาแม่ที่ป่วยอ่ะ
อื ม เออ
แล้วมารู้ว่าคุณยายเนี่ยค่ะป่วยเป็นมะเร็งทรวงอกอ่ะ
ครับ
พี่เป้
เออ
แล้วใครจะไปทนพิษมะเร็งไหวอ่ะคุณเป็นยันพยาบาลอ่ะทำไมคุณถึงไม่เอาแม่ไปรักษาเนี่ยคือคำถามหนู
อืม
อืม คือ ถ้าเป็นตัวหนูนะหนูได้เป็นพยาบาลนะหนูจะไม่ยอมมาเชื่อลัทธิและความเชื่ออะไรงมงายเนี่ยพี่
ครับ
แล้วมันไม่ทำให้แม่หนูหายอ่ะ เข้าใจอารมณ์ใช่ไหมคะ
อา
คือหนูจะเอาแม่หนูไปรักษาดีกว่าค่ะ
ครับ
ทางการแพทย์มันช่วยเหลือได้กว่าความเชื่ออย่างเงี้ยพี่คือ หนูไม่ขอระบุ detail อะไรของลัทธินี้ละกันเนาะหนูขอเล่าเป็นแค่
อื ม ๆ ๆ
ไอ้นี่ละกัน
เป็นความรู้
ให้ ท่านผู้ฟังแล้วก็พี่เป้เออเป็นความรู้ให้พี่เป้แล้วก็ท่านผู้ฟังได้ฟังเนาะว่าอืมสิ่งเหล่าเนี้ยมันมีจริงค่ะ
อืม ครับ
เรื่องราวของหนูทั้งหมดก็มีอยู่ประมาณเนี้ยค่ะพี่
คือพี่อยากจะบอกว่า ไม่ว่าจะเป็นลัทธิไหนนะ หรือจะเป็นความเชื่อของใคร ของแต่ละประเทศไหน ๆ เนี่ย เขาจะมีความเชื่อหรือมีความที่คิดว่า เอ่อ เขาอยากจะให้คนที่ตายไปแล้วเนี่ย หรือว่าคนที่กำลังป่วย กำลังเจ็บ ที่ กำลังจะตายเนี่ย หายเป็นปกติ
ค่ะ
บางคนตายแล้วอยากจะให้ฟื้นกลับมา มีเยอะนะครับ แล้วก็มีวิธีกรรมที่มัน
ค่ะ
ที่มัน ที่มันน่ากลัวกว่านี้ก็มี มีความเชื่อหลาย ๆอย่างคิดว่าได้
ค่ะ
อะ ยกตัวอย่าง อันนี้คือเรื่อง ยก ยก ยกตัวอย่างนะ อย่าง อย่างเช่น ได้กินเนื้อสาวพรหมจารี สาวบริสุทธิ์
ค่ะ
จะอายุคือจะเป็นคนที่อมตะ
ค่ะ
อะไรแบบเนี้ย มีความเชื่อแบบเนี้ย ก็จะเอามาฆ่ากัน หรือ ไม่รู้ มีวิธีอะไรที่มันโหดร้ายไปกว่านั้นก็มี แต่ แต่เรื่องของที่น้องเอลี่เล่ามา
ใช่ค่ะ
เดี๋ยวก่อนนะ มันมีช่วงหนึ่งที่ ที่พี่แว็บขึ้นมา เอาคนตาย
ค่ะ
มาสวดอะไรก็ไม่รู้อะนะ มันมีสาย มีสายสิญจน์มา
ค่ะ
มันเหมือนกับว่า เขาสวดเพื่อที่จะ ปลุก ปลุกคนตายให้ฟื้นขึ้นมาอย่างเงี้ยเหรอ ถ้าภายในเจ็ดวันถ้าไม่ฟื้นก็
น่า อัน
ก็คือตาย
ใช่พี่น่าจะอารมณ์ประมาณนั้นอะเท่าที่น้องมันเล่าให้หนูฟังอะเนาะ
แต่ แต่สิ่งที่คุณเห็นน่ะ คือศพที่มันเน่าแล้วนะ
ค่ะ ใช่พี่เป
แล้วมี แล้วมีฟอร์มาลีนด้วยใช่เปล่า
้
มีสายระยงระยาง ก็ไม่น่าจะรอดหรือเปล่า
ใช่ค่ะ อืม คือหนูงงมากคือจะสวดเพื่ออะไรทำไมถึงไม่เอาไปทำพิธีเลยคือคุณปล่อยให้แม่คุณคุณเสียแล้วว่าคุณยังจะมาทรมานศพแม่คุณอย่างนี้เหรอแล้วคุณก็หนีไปโดยปริยายเลยไม่มีการที่จะกลับมา
เออ หรือ
ดูดำดูแดงกับ ศพบุปการีของคุณเลยอะ
ไม่รู้อะ มันเป็นความเชื่อของ ของ ของแต่ละลัทธิ หรือว่าแต่ละศาสนาที่เขาถูกปลูกฝังมา ถูกสั่งสอนมาให้มีความเชื่อแบบนี้ บางทีเราก็ไม่ได้ลงลึก ไม่ได้รู้ลึกว่าเรื่องราวตรงเนี้ยมันมีจริงหรือเปล่า มันเหมือนกับเรื่องเล่า เหมือนกับเหมือน ผีบ้านเราเหมือนกัน บางทีเขาก็ฟัง ฟังเรื่องเล่า ฟังเรื่องผีของบ้านเราอะ ก็ดูว่าเฮ้ยมัน มันเวอร์เกินไป แต่จริงๆแล้ว บ้านเราก็บอกว่าเคยเจอจริงๆ บ้านเขาก็เหมือนกัน เอ่อ พิธีกรรมแบบนี้อาจจะทำได้จริง แต่มันอาจจะดูเหลือเชื่อไง
ใช่ค่ะ
เราอาจจะไม่เคยเห็น
ใช่ค่ะ
เออ ก็เป็นไปได้ เป็นไปได้ ก็เป็นความเชื่อของเขา เอาเป็นว่านะ เอ่อ เราอาจจะดูเป็นการ เขาเรียกว่าโหดร้ายป่าเถื่อน และดูมันน่าสยดสยอง มัน มันน่ากลัวนะ แต่ แต่ถ้าเป็นของพวกเขาที่เขาเชื่อกัน
ค่ะ
อาจจะเป็นเรื่องปกติ อาจจะเป็นเรื่องที่เขาต้องทำกันมาแบบ คุณพ่อคุณแม่ใครป่วยใครเจ็บอะไรเงี้ย ก็จะทำแบบเนี้ยเพื่อที่จะหวังลึกๆว่าอาจจะรอด
ใช่
อืมไม่รู้เหมือนกัน
น่าจะประมาณนั้นนะคะพี่
หรือไม่งั้นก็อาจจะไปที่โรงพยาบาลแล้วคุณหมอบอกว่าไม่มีทางรักษาแล้ว เขาก็เลยใช้วิธีเนี้ยเหมือนกัน
อันนี้หนูก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะคะพี่เพราะว่าเท่าที่หนูฟังน้องต้อมเขาบอกว่าตอนแรกเห็นว่าคุณยายยังอาการดีอยู่แล้วพอนั้นคุณยายก็หายไปอย่างเงี้ยแล้วก็มาได้รับรู้อีกทีว่าเออคุณยายป่วยนะบาบาบานู่นนี่นั่นแต่ก็ไม่บอกว่าอยู่โรงพยาบาลไหนอะไรยังไงแล้วก็มารับรู้ว่าอ๋อคุณยายทรมานป่วยอยู่ในห้องนั่นเองและสิ่งที่น้องเบลได้ยินบอกว่าเสียงเหมือนอารมณ์คล้ายๆกับคนแก่ร้องขอความช่วยเหลือ
เออ มัน อื ม ครับ ตายไปแล้ว เออ อืม เฮ้ย
น้องเบล
เออ
อ่าเขาสงสัยไปว่าอ่าคุณยายตอนนั้นน่าจะทรมานมากและยังไม่ตายแล้วก็มาตายอีกอาทิตย์หนึ่ง
เออ เฮ้ย อันนี้ไม่รู้ว่ะ
อืม
ไม่รู้ว่าเขาไปทำอะไรกับคุณยายก่อนที่คุณยายจะเสียหรือเปล่า ไม่รู้
ใช่ไงพี่เป้
เฮ้ย ถ้าเรา มัน มันพีกไปกว่านั้น มันกลับ มันกลับตาลปัตรอีกรูปแบบหนึ่ง มัน มันกลายเป็นเหมือนกับเอาคุณยายมาทดลองหรือทำอะไรอย่างเงี้ยเหรอ ไม่รู้ ใช่ป่ะ
เอเลี่ยนเหรอคะคุณยายเป็นเอเลี่ยนเหรอพี่
ไม่ เหมือนเหมือนกับ เหมือนกับเป็น เป็น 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 เอ่อ จะให้ ให้ ให้นึกถึงภาพเกี่ยวกับเรื่องอะไรอ่ะ เหมือนกันทางมนต์ เอ่อ คุณไสยมนต์ดำอะไรประมาณนั้นน่ะ ทางทำพิธีอะไรแบบนั้นไปเลยอ่ะ
อ๋อ
เออ ไม่รู้ไง
พวกอ่าเปลี่ยนแร่แปอ่าเปลี่ยนแร่แปรธาตุอะไรอย่างเงี้ยเหรอ
เออเออเออ เออประมาณนั้นประมาณ ประ ประ ประมาณนั้นอะไรแบบเนี้ย ไม่รู้นะ อันนี้คือพี่เดา
ใช่ค่ะเดี๋ยว้เดี๋ยวหนูบอกพี่พี่เป้ละกันในแชทเนาะในแชทส่วนตัวเราก็คือเรารู้กันแค่นี้พอว่าเป็นลัทธิอะไร
โอ แต่เมื่อกี้เนี่ย
เนาะ
เมื่อกี้เห็นในห้องแชท แชทเข้ามาน่าจะมี มีคนรู้แล้วล่ะ แต่ไม่เป็นไรนะ เราไม่ได้พูดออกไป
ค่ะพี่
โอเคได้ น้อง น้องเอลี่ เรื่องเรื่องราวก็มีประมาณนี้
ค่ะพี่ มีประมาณนี้ค่ะตอนแรกก็กะว่าจะเอามาฝากพี่เป้สักสองสามเรื่องเพราะว่านานๆเราคุยทีก็คือว่าเออเกรงใจนักเล่าท่านต่อไปแล้วเกรงใจท่านผู้ฟังเดี๋ยวจะเบื่อจริตจะการหนูซะก่อน
โอเค ทำไมอ่ะ อืม